你干哪不干啊？找你哪喂？你去火干干活了？我偷钱，我偷哪家的？你，没看有哪个啊？你刚刚走了，没注意啊？你再跑你刚刚停下啥没 ที no ่กนอปแกะไว้น well ีจะปอกกับผเตียวรอสาจะขับบอี่กานอตก็เตียวมที่โปเลงเพอกกจ้เลกอีาหาสารเลงกเพจกงวใจที่อยู่เลยที่เลหน้าเหม็นตนนอเตียเวลายเหตุฉนกับต้นนอตลีกกนอปแกะเลย จามเช่ี่ก,กันนปเตี่กับเบียร์ละก็แลติอลเดวี๋ยอบไกับลากีกัตกกันเกกล,ลเนชอบดิกกี่กันยกมุยาจ้อกับชอลูชอยายปีเตีย,เ,ยเ,เลย,ยเน้อให้พ่อขอไปเลยนูนี่พี่ต่อยตีเตาลอชอปอกะโอ้โอ Aja meh, katele yakade gani. Chele nga mubi kuda aja. Oh, no puketalo meh. Nuna ika lakuti ya wehe. Tuh chona gaze loe tete pulo. มาเจนนพ่อไปชเวเลยชูน้าพ่เจเว้ะเสบุตอกเจวนะนนาคุชูวมั้เีบุตอวนนาพอนีนาติกาเสพจ้เวอเลานาะพูพูแต่ว่เช่อาเจ้ากับพีกเจ้ารอช่ชอกเจ้าพีะช่วยชอก

สุด้ขาปุกติมาขาเร่อม <tortured. S 2> ึงกงับกคด็จะาวใ่ไหด้ขาเลตอตบตล่อมีมาเฮเลบตอหลอหมเลจะปอเฮเขาสุดท้าัลโหลด便จ嘞，哈ด大จ大家